เราจะฆ่าคุณให้ตาย เอา <gasps> มันตายแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ ตึ๊บ medium island เนาะ มี latitude มี longitude อะไรก็ไม่รู้ด้วย แต่มันเป็นขนาด medium สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Survive on Raft นะครับ เย้ ซึ่งผมก็ตกแต่งเรือใหม่เนี่ย เห็นเห็นกันตรงนี้เลย ก็คือเป็นที่ดักจับของนะครับ ก็คือมันจะเข้ามาในนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ผมก็ได้โละออกหมด อันนี้ก็เพิ่มมาเป็นสองอันแหละ แล้วก็ผมก็สร้างเป็นเชสใหญ่นะครับ อันนี้ก็ทำรื้อออกหมดเลย เพราะว่าอันดับแรกเลยที่จะบอกนะครับ ก็คือตอนแรกผมก็สร้างอันนี้ไปแล้ว แล้วก็คืออาหารมันเยอะ ก็เลยใส่อาหารมาในนี้ให้หมดเลย แต่ว่าฉลามมันมาแล้วคือด้วยความที่อันนี้มันใหญ่ไง ฉลามมันก็เลยหัวมันก็เลยซ่อนอยู่ข้างในนี้ มันก็เลยหาไม่เจอ ฉะนั้นก็คือพวกอาหารทั้งหมดนี้ก็คือหายเกลี้ยง หายหมดเลย แล้วก็ต้องสร้างอันนี้ใหม่ด้วย ผมก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องไปหาของใหม่ ซึ่งก็หาได้เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าไปได้ได้ของมาจาก ไปไปได้ได้ของมาจากการยิงปืน ซึ่งปืนตอนนี้ก็หมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเราจะเอาสร้างแบบให้ให้มันออกมาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งก็ในนี้ผมก็สร้างใหม่เพราะมันมันมีของใหม่ที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็คือสิ่งนี้เป็นมันคือมันมันใช้ดินแค่ก้อนเดียว แล้วก็ใช้น้ำแค่ถังเดียวก็ก็จริง แต่ว่ามันปลูกปลูกพืชได้สามอย่างนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้เสียของเยอะ แล้วก็ ผมก็ไปซื้อของมาใหม่ครับ แป๊บนึงนะ ต้องจัดการน้ำก่อน อุ้ย <laughs> น้ำหมดเลย มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่เข้าไปก่อน ผมไปซื้อของมาใหม่เป็นแบตเตอรี่อันนึง แล้วก็อีกอันนึงมันคืออะไรก็ไม่รู้อะไหนดูซิ เขาบอกว่ามันคือ มันคือ gramophone plate เหรอ มันคืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราแค่ซื้อมาก่อนแล้วกันเนาะ แล้วผมก็ได้ซื้อจากพ่อค้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นอันนี้ ก็คือเขาก็จะบอกเลยว่าครั้งต่อไปที่พ่อค้ามาเนี่ย อะไรที่ราคาจะขึ้นอะไรราคาลงนะครับ แต่ว่าใช้ได้แค่รอบเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเราจะรู้ครั้งต่อไปก็ต้องไปซื้อใหม่อีกครั้ง ซึ่งเวลาเรือพ่อค้ามาเนี่ยผมว่าเราจะต้องสสร้างตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรือพ่อค้ามันชอบมาฝั่งนี้ ผมก็เลยพอโบกมือปุ๊บพ่อเรือพ่อค้ามันก็จะชอบมาจอดตรงนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างกันก่อนที่เราจะไปเกาะกันเนาะ โอเค เติมน้ำแบบปกติแบบวิถีวิถีของพวกเราเฮ้ยแต่ทำไมยังไม่มีของ โอ้นี่ไงนี่มันเข้ามาเกาะแล้ว เข้ามาเกาะ โอเคมา มันเราสร้างเลยละกัน เป็นพื้นธรรมดาแล้วกันเนาะ ตึ๊บ เก็บเก็บเก็บเออ เฮ้ยได้ปืนแล้ว เยี่ยมได้ปืน เยี่ยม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  เก็บกระสุนปืนก่อนโหตอนนี้คือพื้นที่อันนี้จะเต็มแล้ว โอ้ แต่ตอนนี้คือเชือกเรามีเยอะมากอ่ะผมใส่เชือกมาในนี้ด้วยละกัน ปืนเราได้กลับมาแล้วของของสุดดีอันนี้คือไปซื้อจากพ่อค้าคือตั้งหนึ่งพันเลยนะครับผมเคยเห็นเขาวางขายอยู่อุ้ยอุ้ยมีของมาติดกับดักเราแล้ว โอเคมาสร้างอีกสร้างอีก ตึบ ผมว่าเราสร้างไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้สักหน่อย ค้อนพัง อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมเราสร้างของได้เหรอ อ๋อแต่มันไม่มีนี่เออโอเคมามามาเราสร้างสร้างอันนี้ก่อนเป็นค้อนเนาะ เสร็จแล้วก็ โอเค สร้างแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมว่าเดี๋ยว เราสร้างของใหม่ได้แล้วนี่ ซึ่งผมลืมไปเลยครั้งที่แล้วก็คือเราสร้างอันนี้ได้เป็น electronic part ซึ่งเราต้องใช้สองอันเนี้ยซึ่งมันน่าจะเป็นแร่น่าจะหาได้จากเกาะนี่แหละเดี๋ยวนะ เฮ้ย เป็นของแบบ rare เลยแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม craft อันนี้ก่อนตืบ หู ผมผมรู้อันนี้มันฆ่าฉลามได้ เดี๋ยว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  มาเลยเจ้าฉลามต้องการตายใช่ไหมนี่แน่เอาไป Metal Spear นี่ไงเราได้มาแล้ว นี่เลยมันฆ่าฉลามได้ มาอันต่อไปก็จะเราสร้างอะไรได้อีกอันหนึ่ง เป็นบันไดเหรอ น่าจะทำชั้นสองได้แล้วแหละอ๋ออันนี้ก็เป็นบันไดเหมือนกัน แต่โอเคตรงนี้ ผมลืมครั้งที่แล้วที่ที่เราคุยกันว่าเราจะทำเป็นใช้อันนี้เนาะ อันนี้ ที่เราจะใช้สิ่งนี้ เป็นแอคในก็คือเหมือนแบบ ก็เหมือนกันพังเนี่ยแหละ ผมว่าเราเราพังพวกนี้เลยดีไหม ไม่อย่าดีกว่า แต่ว่าคือเวลารีไซเคิลมันจะรีไซเคิลได้เฉพาะของพวกแบบ เออเป็นเป็นของที่มันแบบ มันมันจะไม่ได้ของครบเท่าที่เรา craft มานะครับ ผมว่าตรงนี้เราสร้างที่ดักอีกไหมไม่ต้องหรอกเนาะเปลืองของ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ใส่ใส่เข้าไปยิง นี่แน่ตูม นั่นไงนั่นไงใช่ของชูชีพปะนั่นไง โอ้โห ก่อนที่เราจะได้ไปเกาะเลยตรงนี้ มาเลย ตืบ ไปเอามา ได้ เอ แครอทตั้งสี่อันเลยแครอทนี่คือของดีแบบ ที่เราชอบ มา วิมีมีเมล็ดผักกาดอีกสี่เหมือนกัน ไม่ใช่เมล็ดดิมันเป็นผักกาดเลย โอเคตอนตอนตอนนี้เราเราเราเหลืออะไรอะ มีเรือร้างมาเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเรือมาก็แสดงว่าฉลามกำลังมา อันนี้น่าจะเป็นโอผักกาดอีกสอง เราต้องเตรียมตัวรับมือกับฉลามแล้ว ไม่เป็นไรเราเรามีของดีเพราะว่ามันฆ่าฉลามได้นี่อันนี้ถูกปะ ผมเคยไปเห็นมา เพราะว่าเขาเขาเขาใช้แบบแล้วฆ่าฉลามเลยอะ โอเคมันเมื่อกี้เราจะทำอะไรนะ จำไม่ได้อ๋อ ความหิวของเรา เดี๋ยวเรา เอาเอาของพวกนี้เก็บน้ำผมว่าเราเอาน้ำเนี่ยเราเรา เราสามารถเอาเอาน้ำไป ใช่โอ้ยนั่นเรือละเราเราเอาน้ำไปเกาะได้นี่เพราะว่าเราจะต้องเอาไป เพื่อความปลอดภัย ไม่ให้เราตาย อุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันสองอันมันแยกเหรอทำไมมันเก็บได้แค่สิบอันอะ แต่อยากลองกินเนื้อฉลามอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไปเลยดีไหม ดื่มน้ำสักอึกหนึ่งก่อน แล้วก็หายไปเลยครับใหม่ครับใหม่ไม่เป็นไรโอเค เตรียมตัวรับมือฉลามก่อนก่อนที่เราจะไปเกาะผมผมว่าเราจะรับมือกับเจ้าฉลามก่อน เพราะว่าเรือเรือร้างมันมาแสดงว่าฉลามกำลังจะมาฮ่าฮ่า แปลกแฮะฉลามไม่มาเลยนี่คือรอมานานแล้ว งั้นก็ไม่เป็นไร ผมว่าเราเราเราเก็บของดีกว่าอะไรที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เราเก็บไว้ในนี้แล้วกันเพราะว่ามันเยอะดี พื้นที่มันมันเยอะ พวกน้ำอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นเลยเบ็ดตกปลายิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลามมาแล้ว มา เฮ้ยมันมาฝั่งนี้นี่นามาแอเรียใหม่ของเราเลยเหรอ จะจะฆ่าคุณให้ตายเอา <gasps> มันตายแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ามันล่องลอยไป ตีแน่ <gasps> อู้ อู้หู เยี่ยม สิ่งที่เราได้ หัวฉลาม โอ้โห หัวฉลาม ได้เนื้อด้วย โอ้ my god ไม้เราคงไม่จำเป็นมากขนาดนั้นหรอก ผมว่าไม้เราเอาไปแค่สิบเก้าอันดีกว่าเพราะผมเคยได้ยินว่ามันจะมีสถานที่ที่เราต้องใช้ไม้อยู่ เพื่อเข้าไปเนาะ แล้วก็แร็กอันนี้ต้องใช้ไหมเอาไปแค่หนึ่งหนึ่งอัน ซีวีนี่ยังไม่ต้องใช้เข้าไปใหญ่เลยเพราะว่า pickaxe เราต้องใช้ กระสุนปืนไม่น่าต้องนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็เก็บเก็บเก็บใส่เข้าไปก่อน อาหารน่ะจำเป็นแน่นอน โอเค ไอ้พวกนี้เราเก็บมาก่อนอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาไป อันนี้ที่เราใส่อะไรนะ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่าเอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อน อ๋อ เป็นสอง สองอันนี้เป็น เป็นขวาแล้วก็เป็นอันนี้ ไอ้พวกนี้เราเก็บเข้าไปก่อน อันนี้น้ำไม่ต้องเก็บ seaweed อะเก็บ อันนี้เก็บ อีกอันนึง อ่ะ อันนี้เก็บไป ที่เหลือแล้วก็เอาไปได้ เพราะว่าพื้นที่เราไม่พอแล้ว พื้นที่กระเป๋า อ๋อ เดี๋ยวนะพอจะเราทำอย่างนี้ได้นะ สมมุติปืน แล้วก็กด drop เออ drop ได้ ใช่ drop ได้ แต่เออเออผมกลัวของหายอ่ะมันเราอะไรที่มันไม่ค่อยจำเป็นอย่างเช่น scrap เนี่ย หาง่าย ไม่ได้จำเป็นมากมันอ่าเชือก เชือกมันหายาก เอ้ยไม่ใช่ เอาเอาอันนี้เข้าไปดีกว่า เออแล้วเอา scrap เอามาทิ้งอย่างนี้ เพราะเพราะว่าผมกลัวว่าว่าเวลาเราตายอะไรอย่างเงี้ยโอเคมา อันดับแรกเราจะต้องไปเอาแบตเตอรี่มา แบตเตอรี่คืออันนี้ แล้วเราก็ไป ไปใช้เลย ตึบ ค้นหาอยู่มันกำลังค้นหา เยี่ยมเยี่ยม น้ำครบเนาะ ทุกอย่างครบ ยอดเยี่ยม ดีใจมากเลยค่ะฉลาม เร็วๆแบตจะหมดแล้ว มันมันเอาออกได้ไหม ระหว่างเนี้ย อุ้ย ช้า เออ ผมลืมไปเราจะต้องทำไอ อันนี้ด้วยใช่ปะ เราต้องใช้เชือกเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ การทำอันนี้ โหสิบ เชือกเรามีใช่ไหม เราไม่มี เราต้องไปหยิบมา เออ ใช่เชือกเราอยู่นี่ เรามียี่สิบใช่ไหมโอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเรือพ่อค้าจะมาแล้ว เราค้าไปนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้เชือก วางใส่อย่างนี้ เรือพ่อค้ามาแล้ว เย่เย่เย่ เจ็ดหกห้า อันนี้ได้หรือยังเนี่ย ได้ได้แล้วได้แล้ว มันเป็นของ เรือพ่อค้าสวัสดีครับ ขอซื้อของหน่อยนะครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยม เก็บของมาก่อน รอเรือพ่อค้ามา แค่นั้นแหละ มาเลยครับ รออยู่ครับ อาหารจะหมดแล้วครับ ความหิวน้ำก็จะ กินน้ำไปก่อนเลย ได้ empty มา empty bottle โอ้ความความหิวความหิวน้ำเราไม่ต้อง เราไม่ต้องกังวลมาก อ่ะโอเคมาเราไปซื้อ flyer นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค ว่าครั้งหน้ามันจะมีอะไร เอ้ย potato ราคาขึ้นนี่นา ต้องไปเก็บมาก่อน potato โอเค มันเดี๋ยวผมไปจัดการกับนี้แล้วเราไปเกาะกันเลยครับไปเลย โอเคมา ทีนี้ผมไปซื้อของมาใหม่แล้ว แล้วก็เราจะต้องปล่อยแองแอง anchor ลงไป เสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ ตึ๊บ medium island เนาะ มี latitude มี longitude อะไรก็ไม่รู้ด้วย แต่มันเป็นขนาด medium ไม่เป็นไร มา มาเลย โหลดโหลดเร็วๆ <gasps> ของเราหายไปแล้ว เออเราเรามีแบตเตอรี่ด้วยนี่นาโอเค อืม ผมว่าเราใช้อันนี้ได้นะ มันมีสัตว์หรือเปล่าวะในเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  อู้ได้แร่ด้วย ว้าว ทำไมเกาะเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยมีกวาง เราจะต้องใช้สิ่งนี้ นี่ ทีมแทงเอามันหนีอ่ะไม่เป็นไรตัวนี้ เอามันตายเลยเราจะต้องใช้อันนี้แร่ อู้ได้เนื้อ ได้หนังได้หัวอันนี้อะไร เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ เฮ้ยหมูป่าสวัสดีสวัสดีครับโอ้ยมันมันมันทำร้ายเราด้วย มันทำลายเราด้วย แอมันตาย เออพวกนี้นี่ อันนี้อะไร เก็บได้ด้วย เศษเหล็กธรรมดาโด เราได้แร่อุ้ยสวัสดีกวางเรามีกวางด้วย สวัสดีขอค่าหน่อยนะขอทิมหน่อยนะนิดเดียว รอบเดียวคือตายเลย <laughs> เออ เดี๋ยวจัดการโอ้โหของอย่างเยอะเลย อ่าเอาของพวกนี้เอามาโอเค โอ้ยมีแร่มีแร่อีกมีแร่ให้เก็บอีก วิของอย่างดี ความหิวเราเริ่มเยอะแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเรามีปลาทูน่าปลาทูน่าเขาให้เยอะอยู่ให้ความหิวอะให้พลังงานเยอะอยู่ อยู่ที่แปลว่า มีอีกแล้วเหรอ <laughs> ทีเดียวตาย เออของพวกนี้นี่คือแบบ ล่าอย่างง่ายเลย แบบเฮ้ยแต่แต่ว่าเกาะมันเจ๋งอยู่นะมีของให้เราเก็บเยอะเลย อุ้ยแต่แต่แต่ว่าไอไอที่ขุดแร่ก็คือมันมันมันลดเร็วอยู่นะ ยังไม่ทันสำรวจอะไรมากเลยขุดแร่อย่างเดียวตอนนี้ โอเค สำรวจต่อไปเรื่อยๆอุ้ยมีหมูป่าสวัสดีครับหมูป่า ผมอยากจะมาทักทายคุณหน่อยอะครับคุณหมูป่าผมอยากมาทักทายคุณหน่อยอะครับ เอ้ย <laughs> เสียงมันแบบ โอ้ไม่ของมันจะหมดแล้วไม่เป็นไร อุ้ยเราเราเราได้ก้อนหินมาโอเค เฮ้ยแต่ของมันหมดเร็วมากอุ้ยอันนี้ดูเหมือนจะเป็นของแร่แฮะเอา คราฟได้ไหมเฮ้ยคราฟได้อ๋อมันใช่แค่สองอย่างนี้ไม่เป็นไรมา คราฟใหม่คราฟใหม่คราฟใหม่ไม่เป็นไรเราเวลาได้ copper อุ้ยของอย่างดีเลยนะเนี่ย เราอ่ะจริงนะเราไม่เรามาเพื่อให้ขุด ขุดพวกนี้แล้วก็ล่าเนื้อกวางจริงใช่ไหม มาเลยกวาง ขอที่เอ้ยมันวิ่งลงน้ำ นี่แทงกันทีเดียวก็ไปเลยเออเฮ้ยเราขุดขุดต้นไม้ เรา ได้ของมาแค่หนึ่งเออเยอะมากเลย วู้สำรวจได้ทั้งวันอ่ะอันเนี้ย เอาจริงเลยสำรวจได้ทั้งวันเฮ้ยเจอกล่อง อะไรอ่ะมันต้องหากุญแจเหรอ กล่องเนี่ยนะ หาหากุญแจมาเปิดกล่อง อู้ แล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหน อันนี้ก็เป็นพวกของธรรมดา กุญแจเหรอ เอออันนี้ไม่รู้จริง ฮึม คงต้องหาทั่วๆไปแหละ เฮ้ยมีโน้ตด้วย ข้างบนสุดของของอาคาร อาคารของอะไรสักอย่างของเมืองอะไรสักอย่าง มันจะมีวิวที่สวย แค่เนี้ย ไม่แต่ตอนนี้ภารกิจหลักของเราคือตามหากุญแจเพื่อไปไปเปิดกล่องกล่องน่าจะมีของดีเลยแหละ แต่ว่าเราจะทันหรือเปล่านี่แหละเพราะว่า <gasps> อะไรอะ lockpick อะไรอะเราต้องทำอย่างนี้เลยเหรอแบบมั่วๆผมทำมั่วๆไปแล้วกันนะ ผิด ยังไงอะ เอาผิด <laughs> อันอันนี้คือไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร อ๋ออันนี้ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยผมเปิดได้แล้ว อุ้ยมีเนื้อมีเนื้อเต็มเลย มีอาหารกระป๋อง แล้วมีปืนให้อีกหนึ่งอันเต็มเต็ม <gasps> คือคือเหมือนแบบมันจะเป็น puzzle นะครับแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเรากดถ้าเกิดว่าเป็น puzzle ที่แบบมันยากแล้วก็กดออกแล้วก็ไปเอาอันใหม่ได้ อู้ อย่างดี ขอทีมอีกสักอันหนึ่งนะ โอเค แต่ว่ากุญแจคือยังไงอะ ผมผมไม่รู้หาหาไม่ได้เลย เฮ้ยทุกคนผมปีนขึ้นมาข้างบนสุด แล้วเจอกุญแจ อู้ แล้วแล้วที่ที่เราต้องไปใส่คือตรงไหนอะ น้ำอย่าเพิ่งหมดก่อนนะความหิวน้ำ เอออันนี้ของของปกติ ไหนนะที่ที่เราจะต้องเออใช่ตรงนี้ไหมใช่ไหมถูกไหม <gasps> ได้ของมาหนึ่งร้อยห้าสิบกระสุนปืนอีกสองได้เนื้อมาหนึ่งไม้อีกสิบแปด เอาแล้วก็ที่ใส่ไม่พอแล้ว ไม่เป็นไรไม้ไม้ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น อ๋อเดี๋ยวนะน้ำเราความหิวน้ำเรากินน้ำได้เรากินน้ำ เพราะเราความหิวน้ำมันจะหมดแล้ว ซัดเข้าไปน้ำ อุ้ยได้ของกันมาเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่าเอาไม้กลับไป เยี่ยม ตอนนี้เราไม่มีอาหาร อ๋อ เรายังมีอาหารกระป๋องอยู่ มันเรากลับบ้านกันแล้วกันนะครับ อุ้ยได้ของดีแบบดีมากเลย โอเค กลับมาแล้วโอ้โหกลับมาแล้วคือมืดเลย ของเรายังไม่ทันทำอะไรเลย ผมว่า เราไปนอนก่อนแล้วกัน ชึบ นอนกันก่อน แล้วตื่นเช้ามา เยี่ยม ฉะนั้นเราก็มาเอาของกลับมาแล้ว อันดับแรกคือของแบบ โอ้เต็มกระเป๋า อันดับแรกก็คือ เอ้ยเดี๋ยวนะ แบตเตอรี่เราหยิบออกได้ไหม อ๋อ เราหยิบแบตเตอรี่ออกได้ เฮ้ยแต่แบตเตอรี่มันลดเร็วอะเร็วอยู่นะเนี่ย เราเอาของอะไรก็อะไรก็ไม่รู้ใส่เข้าไปก่อน หยิบแบตเตอรี่ออก เอาไม่ใช่หยิบแบตเตอรี่ออก ได้ที่ของใหม่เหรอ แล้วอันนี้ก็คือ เราหยิบออกไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราเราได้แผนที่มาใหม่แล้ว แต่โอเคก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอุ้ยวันนี้คือแบบ อือหือ อ่าเหนื่อยอยู่นะ ก็ก็เหนื่อยอยู่ทุกครั้งอะ แต่โอเคก็ วันนี้ จบแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะอุ้ยเราเราเรามีของใหม่ด้วย เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเหมือน เป็น metal เหรอ anchor metal ที่เราเพิ่งทำไปเออโอเคก็ ที่เราเพิ่งซื้อบูปินอะเออโอเคก็วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย เย้ สวัสดีครับ